สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบสอง บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบแปด บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ เก้า บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบบาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ผักกูดกิโลกรัมละ สิบหก บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เก้า บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบบาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบสอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ แปดสิบบาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ตั้งโอกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ หกสิบบาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบบาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ หกสิบบาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ หกสิบบาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ ห้าสิบสี่ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หกสิบบาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ใบโหระพากิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หกสิบบาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบบาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ดอกหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ แปดสิบบาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ แปดสิบบาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบบาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ แปดสิบบาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบบาท ขิงแก่กิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบบาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบบาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกหวานแดง พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบหก บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบงูกิโลกรัมละ ห้าสิบสี่ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ชะอมกำละ ห้าสิบ บาท ดอกแคกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ สิบหก บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ฝักสะตอกำละ ห้าสิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สิบแปด บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ สิบแปด บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบแปด บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อยหกสิบ บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ สองร้อย บาท ยอดผักปรางกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ สามร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่ง บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดเจ็ด บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบแปดถึงสี่สิบห้า บาท ถั่วลิสงสดถังละ สิบ กิโลกรัมถังละ สามร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ ยี่สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ สามสิบห้า บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง สี่ร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หกร้อย บาทต่อเข่งเข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ สี่สิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ ห้าสิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท จบการรายงานราคาผัก